สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะ มารียังคงพาทุกท่านค่ะมาเยี่ยมชมกันค่ะ ที่งานของ Fast Auto Show Thailand 2024 ค่ะ แต่สำหรับในรอบนี้ค่ะ ทุกทุกท่านจะได้มาเจอกันกับความสวยงาม ความ luxury ความหรูหรา ความทันสมัยค่ะ ซึ่งสำหรับในตอนนี้นะคะ เราได้มาอยู่กันที่บูธของ SUZUKI ค่ะ น้องๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ ก็พี่มารีมาอยู่ด้วยกันกับน้องๆนะคะขออนุญาตให้แนะนำตัวเป็นชื่อเล่นแล้วกันให้กับชาว banmuangonline ได้รู้จักกันหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ มิ้นท์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะไมค์ค่ะ
ว้าวอุ้ยน้องมิ้นน้องไม้อุ้ยชื่อเขายังมากันเป็นคู่เลยอะเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถมาเยี่ยมชมงานกันได้ ซึ่งวันนี้เห็นบอกว่าเรามีเป็นรถไฮไลท์ของ SUZUKI เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้มาเยี่ยมชมกันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วตัวรุ่นไฮไลท์ของเรารุ่นแรกที่เดี๋ยวจะแนะนำเป็นตัวรุ่นไหนดีคะ
ค่ะสำหรับนี่เลยค่ะ XL7 ค่ะ
อ่า
จะเหมาะสำหรับเอ่อสายลุยสายเที่ยวค่ะ
ค่ะ
ก็ตัวเนี้ยจะเป็นเจ็ดที่นั่งเป็นไฮบริดด้วยค่ะ
อืม
เหมาะสำหรับครอบครัวแล้วก็กลุ่มเพื่อนค่ะ จะเน้นแบบลุยเลย
ค่ะ ว้าว เพราะฉะนั้นอันนี้คือได้แบบ 7 ที่นั่งเลย เผื่อใครบอกว่าจะพากงพากิ๊กไปเที่ยว
ใช่ค่ะได้ใช่ได้
อะใช่ด้วยเหรอ
ได้ถึงเจ็ดคนเลยทีเดียว นี่ถึงเจ็ดคนเลยค่ะ
แล้วน้องตอบใช่ด้วยนะ คือพาแบบว่าครอบครัวอะไรอย่างงี้นะคะ ไปเที่ยวกันได้ถึง 7 ที่นั่งนะคะ แล้วก็อันนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
อ่า799 799,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็เห็นมีเป็นโปรโมชั่นเริ่มต้นเนี่ย ผ่อนเดือนละแค่ 7,888 บาท โอ้โห ผ่อนยังไม่ถึง 8,000
ใช่
ราคาดีมากนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะคะ ก็อันนี้เป็นตัวแบบรุ่นไฮไลท์เลย คือเขาก็จะมาพร้อมกับความหรูหราต่างๆ และอันนี้โหอันนี้สีสวยมาก อันนี้คือเป็นสไตล์แบบเขาเรียกสีใหม่ป่ะคะ
ใช่ค่ะเป็นสีใหม่ค่ะ
อืม อ่านะคะ อันนี้เป็นแบบสไตล์สีคุมโทนมากนะคะอะเอาเป็นว่าใครที่สนใจนะคะ อยากจะมาเยี่ยมชมกันนะคะ ก็อย่าลืมมาดูสำหรับตัวไฮไลท์ของเรา แต่เห็นยังมีอีกหลากหลายรุ่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะยังเหลืออีกสามรุ่นเลยค่ะ
อืม โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปที่ไหนกันดีเอ่ย
ทางนู้นก่อนเลย
ฝั่งด้านนู้นโอเคค่ะ งั้นเชิญได้เลยค่ะสำหรับฝั่งตรงด้านนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวรุ่น SUZUKI อะไรเอ่ย
เออร์ติก้าค่ะ
อ่า
ใช่ก็เป็นรถยนต์เจ็ดที่นั่งเหมือนกันค่ะแต่ว่าตัวนี้เป็นไฮบริดเหมือนกับรุ่น
ว้าว
XL7 เลยแต่ว่าตรงเนี้ยจะนุ่มนวลกว่าในการขับขี่ใช่ค่ะเหมาะกับกลุ่มเพื่อนกลุ่มครอบครัวเหมือนกันแต่ว่าจะนุ่มนวลกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อาคือเมื่อสักครู่นี้มันมันจะมาพร้อมกับแบบเหมือนความหรูหรา
ใช่
แล้วก็อาจจะดูเหมือนคล้ายๆ
ลุย
กับสมบุกสมบันนิดหนึ่งแต่อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับพวกรถในเมือง
ใช่
ขับในกรุงเทพง่ายๆนะคะ หรืออาจจะไปต่างจังหวัดแค่แบบใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวนะทำไมรอบนี้พี่ช่างภาพดูยิ้มผิดปกติเปล่าคะ นะคะ อันเนี้ยแหละนี่คือความสวยงามนะคะ ภายในบูธของ SUZUKI ของเรา แล้วคันนี้มาพร้อมกับราคาเท่าไหร่คะ
699,000 บาทค่ะ
ว้าว
เริ่มต้น
699 เท่านั้นค่ะ แล้วราคาผ่อนล่ะมีราคาพิเศษด้วยไหมคะ
ตอนนี้มีแน่นอนค่ะ สามารถผ่อนได้สูงสุดถึง 99 เดือนเลย
ว้าว โอ้โห โปรโมชั่นดีมากนะคะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นโปรโมชั่นของภายในงาน Fast Auto Show Thailand นะคะ แล้วเดี๋ยวมีรุ่นอื่นแนะนำพี่มารีอีกไหมเอ่ยมีเป็นรุ่นไหนคะ
มีค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยรอบนี้เจอกับสาวๆนะคะ เดี๋ยวรอบต่อไปอันนี้เราจะไปแนะนำรุ่นชื่ออะไรดีคะ
ค่ะต่อไปจะเป็นตัว c e r e r i o นะคะ
อ่า
ตัวนี้เนี่ยจะเป็น compact car เป็นรถคันที่แบบไซส์มินิแต่ว่าสมรรถภาพของเอ่อสมรรถนะของเขาเนี่ยไม่มินิเลยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อา
เพราะว่าตัวนี้นะคะจะเหมาะมากๆกับทุกรุ่นเลยนะคะ หมายถึงแบบทุกช่วงวัยเลยค่ะ
ค่ะอืม
ประมาณนี้
แล้วคันนี้น่ารักมาก คืออันนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วคือเขามาเป็นสีแบบนี้ให้เลยหรือเราไปแต่งเอง
ใช่ค่ะน้องสีน่ารักมากใช่ค่ะแล้วที่สำคัญนะคะก็คือตัวเนี้ยเนี่ยเหมาะทั้งในเมืองแล้วก็นอกเมืองเลย
อ๋อจริงเหรอ ค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ค่ะ
ทุกคนคะมารีแอบเห็น พี่มารีแอบเห็น ราคา
น่ารักสุดๆใช่ค่ะ
319 จริงปะเนี่ย อันนี้ราคาดาวน์หรือราคารถ
ราคาก็คือราคารถเลยค่ะ
อุ๊ยจริงเปล่าไม่จริง ราคานี้ไม่จริง ราคาเริ่มต้น
ราคาน่ารัก
319,000 บาทเท่านั้น ตอนแรกมารีตกใจนึกว่าแบบนี้ราคาดาวน์หรือเปล่า ไม่ใช่นะทุกคนคะ
ราคาลดเลยค่ะ
โอ้โห ราคาเริ่มต้นนะคะ เพียงแค่ 319,000 บาท แล้วยังสามารถผ่อนเริ่มต้นได้เบา ๆ ด้วย
2999เท่านั้นเองค่ะ
โอ้โฮ
และที่สำคัญยังไม่หมดนะคะยังผ่อนได้นานสูงสุดถึง99เดือนอีกด้วยค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ เอาจริงๆ แค่ราคาผ่อนเริ่มต้นต่อเดือน ค่าอาหารน้องแมวก็แพงกว่านี้แล้วนะ
ใช่ค่ะลูกๆลูกๆเรายังแพงกว่าเลยค่ะตัวเบบีเนี่ย
อ๋อ อ๋ออุ๊ยราคาดีมาก อันนี้ชื่อรุ่นอะไรนะคะ
อันนี้จะเป็นเซเรโอค่ะ
ว้าวอุ๊ยรถน่ารักราคาดี อันนี้เป็นรถแบบกี่ที่นั่งคะเนี่ย
สี่ที่นั่งค่ะห้าก็ได้นะคะตัวเล็กๆ
ว้าว โอ้โฮ น่ารักมากนะคะอะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะคะ
ค่ะ
ก็อย่าลืมมาจับจองกันได้
ค่ะ
นะคะ ซึ่งงานของเราเราจัดกันกี่วันนะคะงานนี้
อ่าห้าวันค่ะตั้งแต่วันที่สามถึงวันที่เจ็ดค่ะกรกฎาคมนี้ค่ะ
อืม ค่ะ อา นะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถมาจองกันได้เนาะ อันนี้คือจริง
ใช่ค่ะ
ๆ เรายังมีรุ่นอื่น ๆ กันอีกหลากหลายรุ่นเนาะ
อ่าใช่ค่ะแต่ว่าวันนี้ที่งานนะคะมีด้วยกันถึงสี่รุ่นเลยแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งค่ะจะเป็น
อืม อืม
Suzuki Swift
ค่ะ แนะนำด้วยไหมเอ่ย
ค่ะ
Swift
ตัวนี้คิดว่าใครๆก็น่าจะรู้จักเป็นอย่างดีอยู่แล้วเพราะว่าตัวนี้เนี่ยคือแบบ
อาแน่นอนไม่มีใครไม่รู้จัก
top form คือแบบของ SUZUKI แน่นอนเหมาะทั้งผู้ชายผู้หญิงแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นทรงสปอร์ตด้วยค่ะและแบบแต่งได้แล้วแต่สไตล์คนขับเลยเจ้าของเลย
ค่ะ อา ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โฮ แต่อันนี้ปกติแล้วน่าจะชอบนั่งคันไหนคะ
ค่ะ
ดูแบบ
เอาจริงๆก็ชอบทุกคันแต่ว่า
เอ๊ย
FC FC Swift อยู่แล้วค่ะ
อืม FC
พอเราก็จะเล็กๆค่ะ
อา นะคะ เผื่อใครบอกว่าอยากจะซื้อให้สาวๆ น้องไมค์น้องมิ้นของเราแนะนำรุ่นนี้ก็ได้เนาะ
ค่ะไม่ติดเลยค่ะ
อ่ะเอาเป็นว่าใครที่สนใจนะคะ งานของเราจัด 5 วันด้วยกันวันนี้เป็นวันแรกนะคะถ้ามาก็สามารถมาติดต่อจะเป็นพี่ๆที่ปรึกษาทางด้านการขาย
ใช่ค่ะ
หรือจะมาติดต่อโดยตรงกับน้องมิ้นน้องไม้ได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ได้หมดเลยนะคะ ก็เอาเป็นว่าใครที่สนใจนะคะก็อย่าลืมนะคะ มาเยี่ยมชมงานกันค่ะกับ Fast Auto Show Thailand 2024 เพราะฉะนั้นสำหรับในรอบนี้ อุ๊ย ครอบครัวตระกูลมอม้าของเราไปกันแล้วไมมิ้นมารีไปกันก่อนแล้วนะคะ ไว้มาเที่ยวกันที่ SUZUKI บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ